สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ แบงค์ BJDESTINY Gamer กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดนะครับ การอัปเดตวันที่ แปด มิถุนายนนะครับ ก็คือวันนี้เองที่ผมอัดคลิปนะครับ เรามาดูกันว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างที่จะอัปเดตเข้ามาในวันที่ แปด นี้นะครับผม มาเริ่มกันเลยนะฮะ คอนเทนต์และหนึ่งที่หนึ่งนะครับ จะเป็นเพิ่มคอนเทนต์ใหม่นะครับ ลานประลอง Imagine นะ จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะ สนามอันนี้คือสนามประลองนะครับ ลานประลองเลย ก็จะมีเอา Imagine ของฝั่งเราเนี่ย มาสู้กับฝั่งศัตรูที่เป็นผู้เล่นเหมือนกันนะครับ เออ ก็จะต้องจัดกลยุทธ์แหลกหลากหลายแหลกอะไรล่ะ หลากหลายแตกต่างกันไปนะฮะ เออ ก็อาจจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นะ ยืนเป็นแบบเหมือนโปเกมอนเลยนะครับ ปลามอนส่วนไม่ใช่นะ <laughs> น่าเล่น น่าเล่น ตรงนี้น่าเล่นนะครับ ผมไปลองเกาหลีมาแล้วนะครับ สนุกดีนะครับ ตรงนี้นะ จัดไปนะครับ ส่วนรายละเอียดตรงนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ ไปไปส่วนของคอนเทนต์ที่สองนะครับ คอนเทนต์ที่สองนะครับ จะเพิ่ม Dungeon Kingdom เข้ามานะ เออ Dungeon Kingdom คืออะไร ก็คือ dungeon เหมือนอารมณ์แบบบอสนะครับ ลงไปตีบอสกับเพื่อนๆในใน Kingdom ของเรานะครับ กับสมาชิกใน Kingdom นั่นเองนะ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพจากหน้าเว็บนะครับ ต้องขอบคุณเครดิตจากภาพหน้าเพจของ Ni no Kuni Cross Worlds นะครับ เป็นภาพในเว็บเลยนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นตีบอสกับเพื่อนๆในกิลด์นะครับนะของรางวัลก็ก็จะมีหลากหลายนะครับนะเออหน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตีบอส Kingdom นะครับผมก็จะมีหลายชั้นนะเห็นไหมได้ของรางวัลก็เหรียญเคได้เงินได้กล่องได้นู่นได้นี่นะครับ เรายังไม่เจาะละเอียดเนาะโอเค ไปดูส่วนที่สามนะครับ ของคอนเทนต์เปิดอู่ต่อเรือสลัดอากาศนะใน Chaos Field นะครับ ตรงนี้ก็คือเหมือน Chaos Field มันจะมีสองหน้าใช่ปะหน้าซ้ายจะเป็นจะมีสามชั้น และอันนี้คือหน้าด้านขวาที่ยังล็อกอยู่ตอนแรกนะครับ วันนี้ก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วปลดล็อกด้วยนะครับ จะเป็น Chaos Field นะครับ ปลดล็อกจะเข้าได้เวลห้าสิบห้าขึ้นไปนะครับนะพลังขั้นต่ำที่เขาแนะนำในชั้นหนึ่งนะครับ คือ สี่แสนสองหมื่น นะ ชั้นสอง เจ็ดแสนสี่หมื่น ชั้นสาม เก้าแสนสี่หมื่น นะครับ โคตรโหด <laughs> มอนโหดมากนะครับ มอนสตาร์ที่เลเวลหกสิบห้านะครับ ก็ในส่วนที่พลังลบใครเกินแล้ว หรือว่าเลเวลเกินแล้วก็มาฟาร์มที่นี่ได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผม สามแสน ยังไม่ไหวนะ <laughs> โอเคไปดูในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนที่สี่นะ เปิดศูนย์วิจัยเยือกแข็งในเขตแดนมิตินะครับ ก็คือในแดนมิติตอนแรกจะมีแค่บอสมังกรตัวเดียวใช่ไหมครับนะ ตอนนี้ก็จะเปิดเป็นศูนย์วิจัยนะครับ เป็นบอสชื่อว่า โปรโตมาร์คสิบสามนะครับ แหม ชื่อเหมือนหนังเลยนะ ชื่อเหมือนหนังอะไรอย่างนะครับ ก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้นะครับ ผม มี มีหลายชั้นนะ มีหลายชั้น ก็คือไม่ได้มีแค่มังกรตัวเดียวแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับของอัปเดตใหญ่นี้นะครับ จะเป็นเพิ่ม costume street fashion ต่างโลกนะครับ เออ เท่ไหมล่ะ อันนี้คือแบบในโลกความเป็นจริงนะครับ ที่แบบเป็นแฟชั่นนี้ street นิดนึง อ่า ดูอย่างทีละตัวแล้วกันนะครับนะ แฟชั่นเราต้องเน้นนิดนึงนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นในส่วนของ Swordman นะ โอ้โห ใหญ่ไหมวะ ใหญ่ไปใหญ่ไปนะครับ ในส่วนของ Swordman นะฮะ เท่ไหม เท่นะ เออ ใส่ Ray-Ban ซะด้วยไม่ใช่นะ เท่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  มาดูในส่วนของน้องวิสนะครับ นี่น้องวิสใส่หมวกชมพูน่ารัก กางเกงรัดด้วยนะครับ เอวลอยนะ เออ ไปดูส่วนของน้องเอนจิเนียร์นะครับ ผู้โหดสุดในสามสามนะ <laughs> โหดมากนะครับ ยิง stun แล้วก็ยิงเป็นชุด ยิงเผาไฟ โอ้โห น้องเอนจิเนียร์นะครับ นี่ Converse แดงซะด้วย ไป ไปดูที่ว่าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเดททรอยนะครับพ่อหนุ่มล่ำกล้ามโตของเราหนึ่งเดียวนะครับ นี่ เท่จัดนะครับ ใส่หมวกไหมพรมซะด้วย อ่า เดทรอย เท่นะ เออเออเออชอบว่ะชุดนี้ เท่ดี แต่เราไม่ได้เล่นอาชีพนี้ มาดูอาชีพของผมกันนะครับ อาชีพของแบงค์นะ เป็นชื่อว่าโลก เออ โอ้โห ดูหนุ่มน้อย ดูเป็นหนุ่มน้อย แล้วมีหางด้วย <laughs> ก็น่ารักนะครับ เหมือนเอาคู่ถังมาคลุมหัว <laughs> ไม่ใช่ อย่าบูลลี่ เออ น่ารักดี น่ารักดีนะครับ แต่ส่วนตัวชอบชุดเดทรอยนะ แล้วก็ชุดซอฟต์แมนนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดปลีกย่อยผมขอไม่ไม่ได้พูดถึงนะครับผม ก็มีทั้งหมด ห้า คอนเทนต์หลักๆนะครับ สำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะ ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ขอสักคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอถ้าสำหรับใครที่ชอบนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมอัดคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากตัวด้วยนะ แบงค์ BJDESTINYGAMER นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย